สวัสดีครับ ผมกสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ การยกเสาเอกเสาโท มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่ง มันก็เป็นความเชื่อของชาวอีสานเฮานะครับเฮ็ดแล้วสบายใจ เฮ็ดแล้วมีความสุขนะครับ ก็ปฏิบัติกันมา เกือบเป็นร้อยๆปีนะครับ มาครับมาชมบรรยากาศกัน
คอยขานี่เอาบ่
เอา
เอา
เอานี่ละ
เสามันยาว
เอาบัวได้หน่อยว่ายังไม่ยอมเอาบัวเนาะ หลงสนได้ยุคแล้วโดนได้
แนวมาได้แนวมาได้เฮ็ดคู่มือก็จังซี่ละ ก็ลง
อย่าต้องมาจับเสานำกันมันหลายจับนอกนี่เดียวเพิ่นเฮ็ดถือเดียว ตัวละมือแย่กันเขาจะถือ
เอาตัวนี้ก่อนบ่
ตะกี้มันจับเสาหย่อนหยังหย่อนว่ายกซอยกันนี่มันหนักอันนี้มันหนัก กันออกจับเอา
ประคองเนี่ยครับประคองเนี่ย
เดี๋ยววนมายกเป็นเลิกเอาเลิกเอาหน้าก่อน เดี๋ยวเบรกก่อนเอาเบรกก่อนยกน้ำเพิ่นนะ
ใต้ใต้
พ่อพาม เอามา
เอาบนง่วไม่ได้เอาบ่
บ่
เอาบนไปเขายองนี่เอาบ่
บ่
เอาบนข้องเก่ากำนี่เอาบ่
บ่
เอาบนค่ำเก่าปุ่มนี่เอาบ่ เอาบนอยู่ซุมกินเย็นนี่เถอะเนาะ
เอา
น้ำหอมนี่ใส่น้ำหอมมา
สร้างไว้
เสือก็ดีเนาะ
สร้างสุดสร้างสุด
เอาต้นว่าควันบ่พอต้นนี้เราพดคุณต้นมันดีนี่เราเอานี่โลด
เอานี่เอานี่ก็ได้สุกๆโซ่ๆได้แห่งลุมใหญ่ได้เดียวนี่ เงินตรงนี้เป็นเรื่องยากได้ เอาแห่งตาบ่ดีเว้ย
อูอามูมามุนมามุนขึ้นกินยบกสักโรงคำคุณ ต้นนั้น
เดี๋ยวยาก
อันหลังมาบ่เนี่ย
กำลังมัน
ครับ
หอนเอาไปอันนั้นก่อน หดขึ้นให้เพิ่นแน่ เสาพุ่นน่ะ หอนเอาไป หด ยก ยกตัวนี้ก่อน
เอาลงนั่นละครับ
เอาอีก อีก อีก
เอา
จับใส่
ถิ่มลงเลยพ่อ ถิ่มลงเบิดเลย ทีละอันครับ